ติดถนนปื๊ดเป็นสายเลยครับพี่น้อง
มาเบิ่งสายนี่
ปื๊ดเป็นสายเข้าไป
อืม
อันนั้นถนนนี่นะ โอ้
ถนนบ้าน
คำแม่นมืออื่นบ่ได้กิน
ไม่ได้กินอ่ะไอ้
หอย
หอยกินไปเลยนี่
โอ้นี่สมือดิมือว่านก็ออก
ออกมาปล่อยไป นี่แหละกันยานี่แหละสิงหากันยามันสิออก
อืม
บ้านเฮา
คำพ่อฝนมันบ่ตกบ่หันมันย่านเฮาบ่ได้กินเห็ด มันเห็ดหยังล่ะเห็ดปวกบ่
เฮ็ดปวกคักๆเลยพุ่น โอ๊ยปวดขา
เอาไปเถอะ โอ้ เจ้าว่าขี้คร้านบ่มึงเนี่ยดอกนั้นยังไงแท้วะ
นี่เป็นเครื่องนะ
นี่ว่าตะปู โอ้หมาก็ตกใจหมด ว่าเป็นคน
เนี่ยมันจะเป็นรูบัวลงไปเรื่อยๆมันเป็นโพรง
มันเป็นโพรง
โพรงของปวกเลย
หมาคือสิงงวะ
มีทั้งขาใหญ่ขาน้อยปนกันเนาะ
ใจเย็นตึ๊บแบบผู้พ่อน
โอ้โห
เฮ็ดแต่ของเนาะ ไม่ สิบ่ได้เอากระตามาอีกบ่ ไป ระวังหัวถือน้ำเนี่ยล่ะ
เออ
เลยไปฉีดยา พยักดิ
ว่าสิเนาะ
ต้องออกไปเมืองทั้งปุ่นบ่ขอร้านเหลือเท่านี้
บ่เบิดแค่นี้
ทางมาเที่ยวสำนะ ไปซ้ำนี้
ตรงนั้นมันมีหยังมีมีดิน